สวัสดีค่ะ มาเก็บผักเสี้ยนฝรั่งกันค่ะ ตำแยเยอะเลยเนี่ยใบ stinging nettle แต่เราจะเก็บผักเสี้ยน ก็ต้องระวังเอา เดี๋ยวจะเอาไปดอง เคยแต่กินที่คนอื่นเขา ดอง <laughs> ไม่เคยดองเอง อุ้ยกรอบๆค่ะ กรอบๆกำลังน่ากิน นี่ อู้ งามมาก งามมาก ที่งามก็คือมันกำลังอ่อน เนี่ย ฝรั่งก็กินนะคะ แต่ว่าเขาไม่ทำเมนูแบบคนไทย เขาอาจจะทำพวกซอสเพสโต้อะไรประมาณนั้นนะ อุ้ย ตอด ตอด <laughs> โดนตำแยตอด ตอดก้นด้วยหรือเปล่าเนี่ย นุ่งเกงบางๆเนี่ย เนี่ย ถ้าดมดูนะ มันก็จะมีกลิ่น garlic หน่อยๆ กลิ่นกระเทียมอะค่ะ garlic ก็คือกระเทียม เขาถึงเรียก Garlic mustard เพราะว่ามันมีกลิ่นกระเทียมอยู่ ถ้าทำอาหารนี่คงไม่ต้องใส่กระเทียมมั้งคะเนี่ย <laughs> เพราะมีกลิ่นกระเทียมอยู่แล้วอะ เยอะแยะเลยกำลังน่ากิน ปลอดสารพิษด้วยตรงนี้ มาเก็บ มาเก็บ ยอดงามๆ เนี่ยค่ะ ดอกขาวๆ มันมีสีแดงด้วยนะคะ อันนี้สีขาว มันจะมีออกแดงๆม่วงๆหน่อยๆด้วย เนี่ย เดี๋ยวตรงนี้หย่อมเดียวก็ได้แล้วทีดองหนึ่ง ดองกินคนเดียว เดี๋ยวเก็บอีกสักนิดนึง เดี๋ยวขยำ เดี๋ยวดองแล้วมันจะเหลือนิดเดียวเนาะ แช่น้ำเกลือไว้พักหนึ่งแล้ว ก็จะเริ่มคั้น ทำ เนี่ยเวลาเราคั้นอย่างเงี้ย กลิ่นกระเทียมคุ้งเลยนะ ขยำขยำ จนน้ำเขียวๆออกมาเนี่ย น้ำเขียวเนี่ย กลิ่นกระเทียมหึงเลย ขยำไปสักพักค่ะ คั้นได้สักพักแล้วก็ล้าง น้ำเกลือออก ชิมดูสิเค็มปะ เค็ม ยังไม่ต้อง ใส่เกลือเพิ่ม ทีนี้พร้อมดอง เดี๋ยวเอาน้ำออกก่อน อ๋อทีนี้ก็พร้อมดองนะคะ ทำเป็นมัดๆไว้ เวลากินจะได้ง่ายๆหน่อย วันนี้มาพักร้อนเลยไม่มีกล่อง ใส่ถ้วยกระเบื้อง เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปหากล่อง เนี่ย ทำเป็นมัดเป็นมัดไว้ น่าจะกินง่ายทำแบบนี้ 3 วันน่าจะได้กินอากาศดีช่วงนี้ อากาศไม่หนาว อากาศเริ่มร้อนวันนี้ 17 องศา เศษมัน ทีนี้ก็ใส่น้ำซาวข้าว น้ำที่หุงข้าวอะค่ะ หุงข้าวแล้วรินน้ำ ใส่ให้ท่วมๆเลย อ้าว ปิดฝาไว้อีก3 วันมาดูกัน ว่ามันจะเปรี้ยวหรือเปล่านะคะ แสงเข้า วันนี้เรามาดูผักเสี้ยนดองกัน ดองไว้3 วันแล้ว นี่กดให้มันจม ดูสิเปรี้ยวหรือยัง ชิมชิมชิม ผักเสี้ยนฝรั่งดอง เริ่มเปรี้ยวแล้ว ถ้าใครที่ไม่ชอบเปรี้ยวๆนะกำลังดีเลย ที่ไม่เปรี้ยวมากอะ แต่เราอะ ต้องเปรี้ยว มากๆก็ชอบเป็นคนชอบเปรี้ยว อย่างแกงส้มผักบุ้งฝรั่งอะ ใส่มะขามเพิ่มอีกนะเรานะ <laughs> กินเปล่าๆยังอร่อยเลยเนี่ย ใครเคย กิน ยำผักเสี้ยนดองป่ะ ที่เขาหั่นหอม ใส่ พริกขี้หนูลงไปด้วยอ่ะอร่อยนะ โอ้ยหยุดยาก โอเคประสบความสำเร็จผักเสี้ยนดอง ผักเสี้ยนฝรั่งดอง ถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เผื่อมีวิดีโอใหม่ๆนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ